กับน้องจ้าสดใสล่าเริงจ้าว้าวแล้วหดหู่ด้วยตรงนี้เลยจ้าอุ้ยหดหู่ตรงนี้เลยจ้าสมดุลมากจ้าซ้ายขวามันไม่เท่ากันจ้า
รังแค
อ่าเพลงใหม่เลยจ้าหนึ่งสองสาม
ผมเป็นคนสกปรกผมเป็นคนซกมกผมเป็นคนขี้โลกผมจะมาสะบัดขุยสะบัดขุย
สะบัดคุยสะบัดคุยสะบัดคุยสะบัดหนูไปดิสะบัดคุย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 
ปกผมเป็นคนซกมกผมเป็นคนขี้โลกผมจะมาสะบัดขุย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 สะบัดหนูไปดิสะบัดขุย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 
อีตูมเป็นไงบ้างอ่ะ
อีตูมเหรอก็ฉีดวัคซีนไง
อ๋ออีตูมอ่ะก็เรียกคืออีตูมกับอีหอมไงแต่เวลาเรียกก็เรียกบอสก๊อฟบอสก๊อฟคือบอสกู
อีกอฟก็อีกอฟกับ
ตบปากบอสก๊อฟ
ไม่ก็คืออีกอฟก็คือระดับเดียวกับ
กูตบนะ
เรียกว่าอะไรนะ
คุณก๊อฟบอสก๊อฟบอสก๊อฟเมืองกาญ
ไปแล้วแล้วต้นหอมเรียกว่าอะไรนะ
อีหอมอีตูมแต่กูเรียกบอสก๊อฟ
ไม่ก็คืออีกอฟคือระดับเดียวกับตบนะเรียกว่าอะไรนะคุณก๊อฟบอสก๊อฟบอสก๊อฟเมืองกาญไปแล้วต้นหอมเรียกว่าอะไรนะอีหอมอีตูมแต่กูเรียกบอสก๊อฟ
อย่ามาแตะบอสก๊อฟกู
นี่อำนาจเงินไปอยู่เป็นนะมึงอ่ะ
อย่ามาแตะบอสก๊อฟกูอำนาจเงินไป